สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Libra นะคะ เจอกันอีกครั้งกับคลิปในหัวข้อสยองยกกำลังสองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าซีรีส์นี้ก็จะเป็นการที่เราจะหยิบหนังสยองขวัญสองเรื่องมาเป็น double feature กัน โดยที่ดูจากความใกล้เคียงกันในแง่ใดสักแง่หนึ่งเนาะ อ่ะ มีใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ชอบดูหนังตลกกันบ้างไหมคะ เราเองก็เป็นอีกคนนะที่ชอบดูหนังตลก เพราะบางทีเราก็อยากดูอะไรที่มันแบบเบาๆสมองไม่หนักหัวเกินไปเนาะ แล้วถ้ายิ่งเป็นแนวตลกปนสยองขวัญด้วยแล้วเนี่ย <laughs> ยิ่งโดนเส้นเลยนะ ในวันนี้กับสยองยกกำลังสอง episode ที่สามนะคะ เราก็อยากจะพูดถึงหนัง horror comedy นี่แหละ และเรื่องที่เราอยากจะยกมาพูดให้ฟังก็คือ The Final Girls ปี สองพันสิบห้า ค่ะ และ Happy Death Day to You ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คำเตือน เนื้อหาในคลิปอาจมีการ spoil เนื้อหาบางส่วนของหนังนะคะ มาเริ่มกันที่ The Final Girls นำแสดงโดยไทซ่า ฟามิก้า ซึ่งหลายคนก็คงรู้จักกันอยู่แล้วเนาะจาก American Horror Story แล้วก็ได้มาลิน แอคเคอร์แมน ที่เคยเล่นเรื่อง Watchmen มาเล่นด้วยนะ แล้วล่าสุดเนี่ย คุณมาลินเขาก็มีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ในปีนี้เลยก็คือ The Hunting Wives ก็ขอโปรโมทนิดนึง สองคนนี้ก็เล่นเป็นแม่ลูกกันนะคะ โดย The Final Girls เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ Max ที่สูญเสียแม่ไปในอุบัติเหตุรถยนต์ค่ะ Max เนี่ยก็เศร้าเสียใจกับการตายของแม่มากๆ วันหนึ่งนะคะเพื่อนของ Max เนี่ยก็มาชวนมาขอร้องให้นางไปร่วมงานฉายภาพยนตร์สยองขวัญยุค แปดสิบ ที่แม่ของนางเคยแสดงไว้อะค่ะ แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ที่โรงหนัง แล้วเรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นต่อจากเนี้ยก็คือระหว่างที่แม็กซ์และเพื่อนๆของเธอหนีตายจากไฟอะค่ะ อย่างชุลมุนเลย พวกเธอก็ดันหลุดเข้าไปในหนังเรื่องที่แม่ของแม็กซ์แสดง แล้วแม็กซ์และเพื่อนพ้องเนี่ยจะต้องเผชิญกับความวายป่วงขนาดไหน อันนี้ก็ต้องไปดูในหนังกันนะคะ และเรื่องที่สองในวันนี้ก็คือ Happy Death Day to You ว่าด้วยเรื่องของ Tree นักศึกษาที่เพิ่งหลุดพ้นจากการติดลูปโดนฆาตกรสวมหน้ากากเบบีไล่ฆ่ามาหมาดๆเลย อันนี้ต้องไปดูภาคแรกก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องเนาะ แล้วไอ้ตัวการที่ทำให้ทรีเนี่ยต้องติด loop ก็คือ roommate ของแฟนนางนี่แหละค่ะ ที่เขาไปทำการทดลองโปรเจกต์วิทยาศาสตร์อะไรของเขาอะ่ะ แล้วโชคร้ายเนี่ยก็ขยันเข้าทรีนางเอกของเรามาก เพราะทรีเนี่ยก็ดันต้องมาติด loop อีกรอบ ทั้งๆที่ก็เพิ่งหลุดพ้นมาแป๊บเดียวเองนะ หลุดมาแบบไม่นานเลยอะแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างใหญ่หลวงใน loop ครั้งนี้นะคะ ก็คือนางเนี่ยกลับต้องมาติดอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน ที่แบบอะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่เป็นอย่างที่ทรีเคยรู้จักมาก่อนนะ คราวเนี้ยทรีจะทำยังไง จะต้องตายอีกกี่ครั้งกี่หนถึงจะเป็นอิสระจากวนลูปได้ และกลับไปยังจักรวาลบ้านที่แท้จริงของตัวเองได้ ก็ขอเชิญให้ไปลุ้นต่อกันในหนังนะคะ สำหรับเหตุผลหลักๆเลยที่เรายก The Final Girls กับ Happy Death Day to You มาไว้ในคลิปเดียวกันนะคะ ก็คือความเป็นหนัง slasher comedy แบบ เน้นขายความขายขำ ขายโบ๊ะบะ คลายเครียดอะค่ะ The Final Girls เนี่ยมันก็ตลกตรงเจตนาล้อเลียนหนัง slasher เกรด B ยุค แปดสิบ นะคะทุกคน acting ตัวละครมันก็จะแบบ บันเทิงสุดๆ ส่วน Happy Death Day to You มันก็เอาจริงๆก็ทั้งขำทั้งสงสารชะตากรรมที่นางเอกของเราต้องพบเจอนะ ก็แบบต้องมาตายซ้ำตายซากอะ่ะ เขาก็ทำความตลกร้ายออกมาได้กลมกล่อมมากเลยนะ ส่วนตัวมองแบบนั้น โดยเฉพาะไอซีนที่ทรีจบชีวิตตัวเองแล้วมันมีเพลงของ Paramore เล่นประกอบอะค่ะทุกคน ไม่รู้เขาคิดได้ไง เหตุผลต่อมาก็คือเรื่องความเวอร์วังความเหนือจริงของพล็อตอะค่ะ ก็คือ The Final Girls มันอยากจะหลุดเข้าไปในหนัง มันก็หลุดเข้าไปเฉยเลย ไป interact ไปปฏิสัมพันธ์กับตัวละครได้เหมือนคุยกับคนจริงๆ ได้เฉยเลยนะ ส่วน Happy Death Day to You มันก็เวอร์ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเนาะ เรื่องมีการติดลงติด loop โดยแบบโดนฆ่าวนไปใดๆอะ่ะ แล้วภาค สอง ก็เล่นใหญ่กว่าเดิมอีก เพราะมันใส่เรื่องจักรวาลคู่ขนานเข้าไปด้วย ก็เอาเข้าไปอยากเล่นอะไรก็เล่นไป เราก็ รอดูอยู่แหละ <laughs> ส่วนที่ สาม ที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของแม่กับลูกสาวนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นถือเป็นส่วนสำคัญของทั้งสองเรื่องเลยนะที่ทำให้เราอะมองว่ามันเหมาะที่จะเป็น double feature กัน ใน The Final Girls เนี่ย แม็กซ์เสียแม่ไปในชีวิตจริง แล้วพอนางหลุดเข้ามาอยู่ในหนังอะค่ะ ก็ได้เจอตัวละครที่หน้าตาเหมือนแม่ เพราะแม่เขาก็เล่นเป็นตัวละครตัวนี้อะเนาะ นางอะก็เลยมองว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นแม่ตัวเองไง เพราะคิดถึงแม่มากๆ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยแม่ไป ไอซีน Bette Davis Eyes ก็คือ ซึ้งจนเราก็แอบน้ำตาไหลไปเหมือนกันนะ สำหรับ Happy Death Day to You ก็มีเรื่องแม่ลูกเหมือนกัน ก็คือทรีเนี่ยเราก็รู้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเนาะว่าแม่ตายไปแล้ว แต่ในภาคสองเนี่ยค่ะทุกคนทรีก็หลุดมาอยู่ในจักรวาลคู่ขนานใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่าในจักรวาลเนี่ย แม่อะยังมีชีวิตอยู่ แล้วทรีที่เคยคิดว่าตัวเองปล่อยวางแล้ว move on จากการตายของแม่ได้แล้ว ก็คือได้รู้ตัวว่าตัวเองอะคิดผิด ก็คือยังไม่ move on อะยังไม่ปล่อยวาง นางก็เลยมีความสองจิตสองใจค่ะว่าจะอยู่ในโลกนี้ต่อเพื่อจะได้อยู่กับแม่ หรือจะหาทางกลับไปในโลกเก่าที่แม่ไม่อยู่แล้ว ประเด็นเนี้ยก็ทำออกมาได้หน่วงหัวใจเหมือนกันนะ และจุดเล็กๆอีกจุดหนึ่งที่เราอยากพูดถึงก็คือในเรื่องของพระเอกของสองเรื่องนี้เนาะ ก็คือพระเอกธงเขียวเลยอะ <laughs> ธงเขียวอือเขียวขจี คือมันเป็นจุดเล็กๆแหละ แต่เราก็มองว่าเขาเขียนบทพระเอกออกมาได้ดีเลยนะ ส่วนตัวรู้สึกแบบนั้น คือดูแล้วก็ประทับใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันอะทำให้เราก็อินไปกับความสัมพันธ์ของคู่พระนางอะ บางคนอาจจะคิดนะคะว่าทำไมเราเอา Happy Death Day ภาคสองมา ทำไมไม่เอาภาคแรกมาเนาะ ก็คือที่เราคิดอะค่ะ ภาคแรกมันมีความ dark comedy ก็จริง และเราก็ได้รู้เรื่องที่แม่นางเอกเสียไปแล้วตั้งแต่ภาคนั้นแล้วเนาะ แต่ที่เราหยิบภาคสองมาก็เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าภาคสองมุกมันเยอะกว่า ถ้าในแง่ของความตลกร้ายนะ แล้วก็เรื่องแม่ลูกในภาคสองอะค่ะ เขาก็ขยี้ขยี้ขยี้มากกว่า มันก็เลยทำให้เราเลือกภาค Happy Death Day to You มาจับคู่กับ The Final Girls เพราะว่า The Final Girls นี่มันก็เป็นหนังที่ทำหน้าที่ได้ดีทั้งใน part ขายขำแล้วก็ part ชวนซึ้งเนาะ ซึ่ง Happy Death Day to You มันก็ทำได้ดีใกล้เคียงกันเลย ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ ก็อยากคุยกับทุกคนเนาะ คราวหน้าเราจะหยิบยกหนังสยองขวัญเรื่องไหนมาพูดถึงก็เดี๋ยวมารอดูกันนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ